โอเค นี่คือหุ่นยนต์เอง ฉันคือหุ่นยนต์ เสียงโคตรเหมือนเลย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาที่ดังดึงก่อน ใครได้ยินเสียงดึมบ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 ้างมันจะไอแต่ไม่ไอนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนโกงเกมกัน ในเมื่อเราหาชื่อเกมที่จะโกงแล้วให้เราเข้าไปที่ YouTube นะครับทุกคน เข้ามาที่ YouTube แล้วก็ใช้ไมค์หรือใช้พิมพ์ก็ได้ว่าเขาสอนโกงเกม เขาสอนโกงเกม ดังนั้นให้เราใช้ชื่อเกมเข้าไป F O O อะไรเนี่ย F O นี่ใช่ไหม โอเค ถูกต้อง F I G F I G F I G H D E R H T T E R เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เขียนเสร็จเลยก็แล้วกัน ใช่ไหมชื่อนี้ ชื่อเกมชื่อแบบนี้ใช่ไหม ตัวสุดท้าย ER ถูกแล้ว โอเค วิธีในการโกงมันเป็นเจ้าเดียวกันกับเกม โอเค อยู่ใกล้พัดลมเกินไปก็เลยเสียงมันหุ่นยนต์นะครับทุกคน ไป มา จะมาสอนวิธีการโหลดกัน
Eu vim gravar um vídeo aqui de Food Fighter Clicker.
Eu vim gravar um vídeo aqui de Food Fighter Clicker.
Assim,
Assim,
vocês já viram assim no meu canal, né?
vocês já viram assim no meu canal, né?
Eu já gravei uma vez o vídeo de Food Fighter Clicker.
Eu já gravei uma vez um vídeo de Food Fighter Clicker.
E assim, tipo,
E assim, tipo,
Como
Não sei como falar.
Eu passei muito tempo assim, sem gravar vídeo por causa que, tipo, não tinha conteúdo, tá ligado?
Eu passei muito tempo assim, sem gravar vídeo por causa que, tipo, não tinha conteúdo, tá ligado?
Agora eu achei um conteúdo de Free Fighter Clicker.
Agora eu achei um conteúdo de Free Fighter Clicker.
Mano, é sério, eu tava aqui há meia hora.
Mano, é sério, eu tava aqui há meia hora.
Meia hora, cara, tentando achar conteúdo pra vocês, não conseguia.
Meia hora, cara, tentando achar conteúdo pra vocês, não conseguia.
Agora eu achei um mod aqui.
Agora eu achei um mod aqui.
Um mod não é de gemas
Um mod, não é de gemas
infinitas, mas sim as compras do jogo
infinitas, mas sim as compras do jogo
são, tipo, ilimitadas, tá ligado?
são, tipo, ilimitadas, tá ligado?
Ilimitada não,
Ilimitada não,
tudo grátis, entendeu?
tudo grátis, entendeu? Ó.
นี่มันไม่ใช่ไฟล์ดาวน์โหลดนี่
Infinita. Só gemas infinitas, mas para comprar o dinheiro é só você clicar ali, ó, passar pro lado e comprar, ó. Você compra moedas com as gemas.
ชัดเลย
Vamos em melhoria.
เพชรอะไรรู้ไหมทุกคน Infinity Also เดี๋ยวก่อน ทำไมเสียงกลายเป็นหุ่นยนต์อีกแล้ว โอ้ไม่ เสียงของฉัน กลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว โอเค ไม่รู้วิธีการดาวน์โหลด นั่นการดาวน์โหลดคนละแบบกันนะ การดาวน์โหลดน่าจะมีหลายแบบ วิธีการโกงด้วย หืม Dream Dream โอ้ไม่ ถ้าเพชรแบบไม่ลดนี่จะโหดมาก หนูก็ใช้แอปแอปตรงนั้นในการหา หนูว่าแค่สอนโหลดแค่นี้ เดี๋ยว ลองทดลอง
Gravar vídeo por causa que, tipo, não tinha conteúdo, tá ligado?
Gravar vídeo por causa que, tipo, não tinha conteúdo, tá ligado?
Agora eu achei um conteúdo.
Agora eu achei um conteúdo de.
โอเค ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลด เออ นั่นไงเงิน ทีละสดาลา สดาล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 าซาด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 า ดาดา ดาดา ดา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 ดีตึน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  ตึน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  ตึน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  อ่ะรอ หาคลิปเป็นชั่วโมงกว่าจะโหลดได้ โอเคน่าจะนานแหละ ให้เราหาคลิปแล้วก็ ให้เราพิมพ์ชื่อเกมที่เราชอบเลย ถ้าเกิดเกมไหนที่คุณชอบ หรือเกมไหนที่น่าสนใจแล้วคุณอยากโกงคุณก็เข้าใน YouTube แล้วคุณก็บอกว่าเขาสอนโกงเกม ก็พิมพ์ไปเลยฮะ หลังจากนั้นเรียบร้อยฮะตาย คนเลยเรื่อง ถูก FBI ยิง บุ้ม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  คำว่าฮะนี่เอามาจากไหนอะ ก็เอามาจาก อีซี่บะ เดี๋ยวทำไม มันโหลดไม่ได้อ่ะ หรือว่าน่าจะเป็นที่พื้นที่ ไม่พอจึงจะเกมนี้ต่อ เกมนี้ก็อัดไปเมื่อกี้นะเกมเมื่อกี้ ก็น่าจะไม่ได้เห็นอีกเลย ไปแล้วไปเลย ตึกวอ3ไม่ลบนะ ยังไม่ได้ลงเลยคลิปสติ๊กวอ3ลบไปแล้ว ทำไมมันยังโหลดไม่ได้ล่ะ พื้นที่มันเก็บพื้นที่เท่าไหร่ แล้วมันเก็บพื้นที่เท่าไหร่อ่ะใครมันจะไปรู้ฟะเนี่ย พื้นที่มันเก็บเท่าไหร่ มันกินพื้นที่ไปเท่าไหร่เนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องล้างเครื่อง ถ้างั้นจะไม่ได้เห็นเกม นี้อีกเลย เกมซุปเปอร์ซับ จะไม่เล่นเลยนะ มันกิน พื้นที่1 กิกะไบต์200 กิกะไบต์นั่นเอง ก็คือมันอัปเดตไปเรื่อยๆจนพื้นที่มันเยอะขึ้นอ่ะ ว้าว โอเคนี่ไงน้อยละ ปกติจะมี25 กิกะไบต์ เครื่องมันกำลังจะเต็ม ตอนนี้ GB แล้วเลย มันไปเลยทุกคนอย่ารออะไรฟ้า โหลดมันเลยโหลดมันเลยโหลดมันไปโหลดมันไปเลยโหลดมันไปเลยโหลดมันไปเลย ให้มาคุณได้แล้วคุณก็เข้าไปดูในเกม แล้วมันก็ infinity ไปทันที Pet infinity infinity นี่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  ให้คุณเลื่อนลงมาแล้วก็ ดำเนินการต่อกดด้านล่างสุดเลยคำว่าดำเนินการต่อไป กด ในเมื่อคุณได้แล้วนะ ในเมื่อคุณได้แล้วคุณให้ออกมาจากหน้าดาวน์โหลด ให้คุณออกมาจากหน้าดาวน์โหลด จากนั้นก็รอเกมมา ในเมื่อมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ในเมื่อเกมมาแล้วให้คุณกดเข้าไป เท่านี้ก็เรียบร้อยฮะทุกคน ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันโปรให้เราแล้ว โปรนะ แสดงว่าไอโอมันโปรให้แล้ว ทุกคนก็ดูเวอร์ชันทุกคนให้ดีๆนะ โอ้โหเพชร99เพชร infinity เอ้ยน้ำลายเต็มจอ โอเคได้แล้ว วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย